สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมโดยประมาณสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดาวภาพรวมปี 2568 ค่ะ ปีมะเส็ง โดยที่เราจะแบ่งช่วงของการตีความออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆนะคะ ตามช่วงเวลาที่คุณเห็นอยู่นี้ แล้วก็ให้สัญลักษณ์ความหนักเบาที่ไม่เท่ากันค่ะ เขียว แดง แล้วก็เหลือง ให้คุณเห็นแนวโน้มนะคะว่าภายใน 1 ปี แต่ละช่วงมันจะมีดีมีเสียหนักเบาที่ไม่เท่ากัน เริ่มจากมกราคมถึงเมษายนค่ะ เราให้ภาพรวมเป็นสีเขียว เนื่องจากนะคะความหมายส่วนใหญ่ของดาวหลายๆดวง ยังมีทิศทางที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักค่ะ แค่ว่าการขับเคลื่อนนะคะยังคงทำได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป อีกทั้งก็ยังไม่มีดาวใหญ่ขยับย้ายในช่วงแรกนี้ ช่วงที่2นะคะพฤษภาคมถึงสิงหาคมค่ะ เราให้ภาพรวมเป็นสีแดง โดยเฉพาะนะคะเดือนพฤษภาคม เป็นเดือนที่จะมีดาวใหญ่ขยับย้ายถึง3ดวง ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ แล้วก็พระราหู เป็นเดือนที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องสำคัญบางอย่างค่ะ ที่เป็นไปได้นะคะก็คือเรื่องของอาชีพการงาน และช่วงที่3 กันยายนไปจนถึงสิ้นปี ให้ภาพรวมเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นช่วงที่อาจจะต้องดึงจังหวะหรือว่ารอโอกาสนะคะ อาจจะยังไม่เหมาะกับเรื่องของการริเริ่มบุกเบิกสิ่งใหม่ๆในช่วงนั้น มาดูการขยับย้ายของดาวใหญ่ในปีนี้กันก่อนเลยค่ะในช่วง 4 เดือนแรกยังไม่มีการขยับย้ายตำแหน่งนะคะ มาถึงช่วงที่ 2 เริ่มจากวันที่ 5 พฤษภาคม พระราหูจะย้ายเข้าตำแหน่งของตัวเองแล้วก็เป็นเกษตรในรอบ 18 ปีค่ะ ล่าสุดที่พระราหูอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ก็คือตุลาคมปี 2549 มีใครจำได้บ้างไหมคะว่าคุณได้ลาภผลอะไรจากพระราหูกัน แล้วก็อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ยาวไปถึง 1 ปีครึ่งโดยประมาณถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2569 หลังจากนั้นนะคะ ดาวพฤหัสย้ายตามค่ะ วันที่ 13 พฤษภาคม แล้วก็ตามมาติดๆนะคะ ดาวเสาร์ขยับตามวันที่ 19 ดาวสองดวงนี้นะคะ ก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้แค่ชั่วคราวเท่านั้น พอมาถึงช่วงที่ 3 นะคะ คุณจะเห็นว่าดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์ย้ายตำแหน่งค่ะ ดาวเสาร์ถอยหลังนะคะ กลับมากุมร่วมกับพระราหูส่วนดาวพฤหัสก็เข้าไปอยู่ในราศีกรกฎ ชั่วคราวเหมือนกันค่ะ แค่ 3 เดือน วันที่ 23 ธันวาคมนะคะ ก็จะย้ายกลับมาอยู่ที่ราศีมีถุนอีกครั้ง ซึ่งปกติของดาวพฤหัสจะขยับแค่ปีละครั้งเท่านั้น ปี 2568 นี้นะคะ ดาวพฤหัสขยับย้ายราศีถึง 3 ครั้งค่ะ ซึ่งจะหาความแน่นอนได้ยากอยู่เหมือนกันนะคะในปีหน้า จับตาดูตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเลยค่ะ แต่ละลัคนาราศีนะคะ ปี 68 นี้ชีวิตน่าจะมีเรื่องให้ลุ้นกันทุกช่วงขณะสำหรับลัคนาราศีกันย์นะคะ เรื่องเด่นๆในช่วง 4 เดือนแรกของปีสำหรับดาวใหญ่ทั้ง 4 ดวงนี้นะคะ คงต้องยกให้กับดาวเสาร์ค่ะ มีการขับเคลื่อนเร็ว และที่สำคัญเป็นดาวที่เกี่ยวกับการริเริ่มการบุกเบิกนะคะ การปูรากฐานบางสิ่งบางอย่าง แค่ว่าเขาเป็นประธานดาวบาปะเคราะห์ค่ะ แล้วก็อยู่ในภพเรือนของอุปสรรคปัญหา อาจจะไม่ได้ให้อานิสงส์ที่ดีกับใครง่ายๆ แต่ว่าในช่วงแรกของปีนะคะ ดาวมีการโคจรแบบพุ่งทะยานอยู่ดวงเดียวเลยค่ะ ดาวดวงอื่นนี่ยังโคจรวิปริตอยู่เลย และในบรรดาดาวทั้ง4ดวงนี้นะคะ เราจึงควรโฟกัสที่ดาวเสาร์เป็นหลัก และในขณะเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะต้องกุมร่วมกับดาวคู่ศัตรูอื่นๆค่ะ ที่จะทยอยย้ายเข้ามากุมร่วมด้วย ฉะนั้นก็จะมีทั้งด้านที่ดีนะคะ และสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตั้งรับไปพร้อมๆกัน แต่มองว่านะคะ เป็นไปในทิศทางที่ส่งเสริม เกณฑ์ที่นะคะจะมีบทบาทหน้าที่ใหม่ๆค่ะ ที่จะได้รับมอบหมาย รวมไปถึงนะคะ สถานะความสัมพันธ์ใหม่ๆ มีโอกาสได้มิตรใหม่ คนรู้จักใหม่ หรือบางคนนะคะ เป็นเรื่องของทักษะความรู้ค่ะ อาจจะไปเรียนเสริมเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณสนใจ บางคนก็อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ เป็นธุระจัดการที่เกี่ยวกับบริวารคนที่อยู่ในความดูแล ถ้าเป็นหัวหน้าเจ้านายนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้ลูกน้องใหม่ค่ะ หรือนะคะ มีการวางแผนรูปแบบงานที่แตกต่างไปจากเดิม โดยรวมนะคะ การขับเคลื่อนของคุณจะมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ไม่ถนัดมากขึ้นค่ะ ในช่วงแรกนี้ เป็นไปได้นะคะ ทั้งที่เป็นการริเริ่มบุกเบิกด้วยตัวของคุณเอง หรือว่าถูกมอบหมายให้ทำ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีค่ะ ที่เกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แค่ว่าโอกาสบางอย่างนะคะ มันอาจจะเข้ามาพร้อมกับความกดดันค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุ แล้วก็สถานะของพวกคุณแต่ละคนด้วย แค่อย่าเพิ่งไปมองเรื่องของผลลัพธ์ค่ะ ทำทุกอย่างให้เต็มกำลังความสามารถไปก่อน เพราะถึงอย่างไรนะคะ ดาวก็ยังคงอยู่ในภพเรือนของอุปสรรคปัญหาค่ะ มีการขับเคลื่อนที่ดีก็จริง แต่เหมือนกับว่านะคะ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยในตัว ความเป็นภพปุตตะที่ติดตัวดาวเสาร์มานะคะ บ่งบอกถึงการริเริ่มอย่างชัดเจนค่ะ บางคนมีโอกาสนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานตั้งแต่ต้นปี ออกจากที่ทำงานเก่านะคะ ไปเริ่มต้นกับที่ทำงานใหม่ก็ได้ ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ กับบางคนบางสถานะที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่ไม่ถนัด ถือว่าอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ปรับตัวก็ได้ค่ะ บางคนก็มีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่แทนก็ได้ ได้เดินทางอันเนื่องมาจากการทำงาน อาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานไปอบรมไปประชุมสัมมนากันค่ะ บางคนก็มีโอกาสนะคะที่จะได้สืบทอดตำแหน่ง สืบทอดกิจการ หรือว่าได้ทำเลที่ตั้งนะคะต่อจากผู้อื่น รวมไปถึงนะคะเพื่อนบางคนค่ะ ก็อาจจะเข้ามามีส่วนร่วมในงานของคุณบางอย่าง หรือว่าเข้ามาก้าวก่ายงานของคุณด้วยก็ได้นะคะสำหรับบางสังคม บางคนก็ได้เจอเพื่อนเก่าหรือว่าคนรู้จักเก่าๆโดยบังเอิญค่ะ หรือว่ามีโอกาสนะคะที่จะได้กลับไปสถานที่เก่าแห่งหนึ่ง มันเป็นไปได้หลายรูปแบบ ถ้าใครนะคะไม่ได้มีเรื่องของการริเริ่มการบุกเบิก บทบาทหน้าที่ของคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ก็อาจจะมีผลนะคะในด้านของคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ จะเข้ามามีผลกระทบกับคุณด้านใดด้านหนึ่ง เช่นนะคะ ได้เพื่อนร่วมงานได้มิตรใหม่คนรู้จักใหม่เป็นคนอายุน้อยกว่า แต่ว่าเข้ามาในลักษณะที่ทำให้คุณรู้สึกในทางลบอยู่ได้บ้างค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะไม่เข้าไปตัดสินใครค่ะ เพราะว่าสามารถเป็นไปได้หลายสถานะ ทุกอย่างนะคะอยากให้คุณมองที่เจตนาเป็นหลัก เพราะบางครั้งนะคะวิธีการของเขาอาจจะไม่ถูกใจคุณนักค่ะ แต่ก็ใช่ว่าจะมีเจตนาไม่ดีเสมอไป แค่ว่าส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณจะมีเรื่องให้ได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจจะมาจากคนที่อายุน้อยกว่านั่นเอง หรือนะคะคนที่อยู่ในความดูแล แต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะคะ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ยังอยู่ในช่วงที่คบผู้ใหญ่ดีกว่าคบเด็กนะคะ หรือว่าเจอคนถูกใจที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ค่ะ เรื่องของอายุนี่อาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดเสมอไปนะคะ เพราะว่าคนอายุน้อยกว่าบางคนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นผู้ใหญ่เกินตัว เอาเป็นว่านะคะ คนที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่นั่นแหละค่ะ จะเข้ามาส่งผลดีกับคุณมากกว่า รูปแบบต่างๆนะคะ เพราะว่าเป็นไปได้หลายสถานะ เข้ามาได้หลายรูปแบบ ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้นะคะ คุณจะได้อาจารย์เก่งที่ปรึกษาดี หรือว่าถ้าเจ็บไข้นะคะ เจ็บป่วยไม่สบาย คุณจะได้ยาดีเจอหมอเก่ง บางคนนะคะก็ได้คู่ค้าคู่สัญญาเป็นบริษัทต่างชาติ หรือว่านะคะถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าต่างประเทศ และสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคนะคะ หรือว่าเรื่องยากสำหรับพวกคุณในช่วงแรกนี้ โดยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูนะคะ ของทั้งดาวเสาร์และก็พระราหู เดี๋ยวเขาจะทยอยเข้ามากลุ่มร่วมกันค่ะ นอกจากที่บอกไปแล้วนะคะ คุณควรระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของการเงินไว้หน่อยค่ะ เพราะว่าจะมีช่วงนะคะที่ดาวการเงินเข้าไปกุมร่วมกับพระราหู ฉะนั้นเรื่องของความลุ่มหลง ความใจอ่อน ขี้สงสาร ถ้าตกอยู่ในสภาวะอารมณ์นี้เมื่อไหร่นะคะ บอกตัวเองไว้ได้เลยค่ะว่า มีความเสี่ยงที่คุณจะหมดเงินไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสีย หรือว่าเป็นลักษณะของการตกกระไดพลอยโจรนะคะ ไปกับคู่ค้าคู่สัญญา ที่เขาอาจจะตัดสินใจผิดพลาดอะไรบางอย่างแล้วส่งผลกระทบมาถึงตัวคุณ เกณฑ์นี้นะคะ คุณสามารถตั้งรับผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ค่ะ แค่ระวังเรื่องของการคบคน เพราะว่าจะมีทั้งที่เข้ามาส่งเสริมแล้วก็บั่นทอน เราจะเน้นเฉพาะที่เรื่องของการมีผลประโยชน์ร่วมกันเป็นหลักนะคะ ลองไปสำรวจตัวเองกันนะคะ ว่ามีจุดเสี่ยงตรงไหนก็ไประวังตรงจุดนั้น ถ้าคุณตั้งรับได้ดีนะคะ ตรงนี้สามารถช่วยลดทอนกำลังในทางลบได้ มาถึงช่วงที่2กันบ้างค่ะ เหตุผลหลักๆเลยนะคะ ที่ให้โซนนี้เป็นสีแดง ก็เพราะว่าดาวเสาร์ค่ะ เปลี่ยนจากพระราหูที่เล็งลัคนานะคะ มาเป็นดาวเสาร์แทน ดาวบาปเคราะห์นะคะ ในตำแหน่งนี้ถือว่ามีจุดเสียทั้งสิ้นค่ะ แต่ว่าในด้านที่ดีนะคะ เป็นช่วงที่ดาวส่วนใหญ่กลับมาเดินหน้าเป็นปกติกันมากขึ้น หลายๆอย่างนะคะ ก็ย่อมที่จะมีการขับเคลื่อนได้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโซนสีแดงก็ตาม แค่คุณจะต้องรับมือนะคะ กับคนบางสถานะ ที่เขาจะพร้อมทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ดาวเสาร์นะคะ จะมีความแตกต่างจากพระราหูนะคะ ตรงที่ความเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะคะ จะมาจากคนรอบข้างค่ะ จะมาในรูปแบบของความอึดอัดสะสมนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงได้ยาก ซึ่งจะเกิดขึ้นกับสถานะใดสถานะหนึ่งเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ทั้งหมด แล้วก็เป็นคนใกล้ตัวซะส่วนใหญ่ เป็นไปได้ทั้งสังคมในที่ทำงาน แล้วก็สังคมในครอบครัว ถ้าใครมีเรื่องของความรักนะคะ ก็จะไม่ค่อยพ้นหรอกค่ะที่เกี่ยวกับเพศตรงข้าม ถือว่าดาวเสาร์นะคะ เขาเข้ามาเป็นบททดสอบในเรื่องของความสัมพันธ์เลยก็ว่าได้ สำหรับคนโสดนะคะ คุณก็ไประวังสถานะอื่นแทน เมื่อใดที่ดาวเสาร์เล็งลัคนานะคะ จะแนะนำได้อย่างเดียวเลยค่ะว่าต้องทำใจ ความโชคดีของพวกคุณนะคะ ดีตรงที่ว่าดาวเขามาอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ในปี 68 ประมาณ 3 เดือนค่ะ ถือว่าเป็นการซ้อมรับมือนะคะ หรืออาจถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะยังไม่ได้แสดงผลอะไรมากนักก็ได้ ซึ่งจะเทียบจากกงล้อแห่งโชคชะตาของพวกคุณนะคะ จะเห็นว่าภพอรินะคะ ที่เกี่ยวกับอุปสรรคเรื่องยากบางอย่าง จะเริ่มแสดงผลตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วค่ะ ช่วงนั้นนะคะ โดยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูผสมเข้าไปด้วย ฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของความท้าทายหลายๆอย่างเข้ามา ซึ่งจะมีผลต่อเนื่องนะคะ มาถึงเดือนมีนาคมและก็เมษายนค่ะ ที่ภพมรณะก็จะแสดงผลตาม ต่อเนื่องกัน 3 เดือนนี้นะคะ คุณน่าที่จะเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะ ในช่วงแรกเลยค่ะ เรื่องที่ดีและเสียมันจะเกิดขึ้นได้พร้อมๆกัน ถ้าใครนะคะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ในช่วงรอยต่อนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะ แค่เตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะ ในการตั้งรับ อย่างที่บอกไปนะคะว่าสำรวจตัวเองตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ จุดไหนที่มีความเสี่ยงไปตั้งรับในเรื่องนั้นแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ตรงนี้เราจะบอกเป็นภาพกว้างๆให้ฟังก่อนนะคะ สำหรับดาวพฤหัสเองนะคะ ก็จะเปลี่ยนบทบาทค่ะ ซึ่งยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อเนื่อง จังหวะนี้นะคะ ต้องอาศัยดาวพฤหัสช่วยประคับประคองค่ะ ดาวพฤหัสจะอยู่ในตำแหน่งนี้ทุกๆ 12 ปีนะคะ เข้าไปกระตุ้นที่เกี่ยวกับอาชีพการงานค่ะ วิชาความรู้นะคะ หรือว่าประสบการณ์ที่คุณสะสมทุ่มเทกันมา บางอย่างบางเรื่องน่าจะมีโอกาสได้นำมาใช้ประโยชน์ได้ หรือว่าจับต้องให้ได้เป็นรูปธรรมมากขึ้น พูดถึงบทบาทของดาวพฤหัสกันบ้างนะคะ จากที่เข้าไปกระตุ้นอยู่ในภพสุภะซึ่งเป็นตำแหน่งของต่างถิ่นต่างแดน ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ถ้าคุณยังอยู่ในวัยทำงานในวัยศึกษาเล่าเรียน จะมีบางส่วนนะคะที่คุณค้นพบความถนัดหรือว่าทักษะความรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมได้ โดยที่คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่ก็ได้ค่ะ บางคนเรียนต่อในระดับที่สูงนะคะ จะเป็นหลักสูตรในรูปแบบไหนก็ได้ค่ะ บางคนได้รับมอบหมายงานยาก แต่ก็ได้ทักษะความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม ตรงนี้ถือว่านะคะเป็นต้นทุนที่คุณสามารถเอาไปต่อยอดรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งได้ด้วยเช่นกัน บางคนก็ได้คู่ค้าคู่สัญญาที่ศีลเสมอกัน เช่นนะคะ ได้ทำงานในบริษัทที่มีความก้าวหน้ากว่าเดิมจากที่เคยทำมา ส่วนเรื่องของอุปสรรคต่างๆนะคะที่คุณจะต้องฝ่าฟันเราไม่พูดถึงนะคะ ทุกอย่างล้วนแล้วต้องอาศัยความมานะพยายามทั้งสิ้น เพราะว่าด้วยตัวของดาวมฤตยูเองนะคะ เขาก็มีส่วนผลักดันคุณด้วยส่วนหนึ่งอยู่แล้ว จะเข้ามาในรูปแบบที่คุณจะไม่คาดคิดซะมากกว่าค่ะ ซึ่งบางทีนะคะก็เข้ามาในรูปของปัจจัยภายนอกต่างๆค่ะ ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ส่งผลกระทบบางอย่างมาถึงตัวคุณ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ ตราบใดที่มฤตยูอยู่ในตำแหน่งนี้ ชีวิตบางแง่มุมนะคะ จะมีช่วงที่เปลี่ยนแปลงพลิกผันได้ แต่ละคนจะเกิดขึ้นไม่พร้อมกันค่ะ ทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่กับหลายเหตุปัจจัย ว่าคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใครด้วย แต่ว่าเราให้น้ำหนักไปในทิศทางที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองรออยู่ ซึ่งที่เราเกริ่นมานี้นะคะก็เพราะว่าหลังจากนี้นะคะบทบาทของดาวพฤหัสก็จะเปลี่ยนแปลงค่ะ สิ่งที่คุณสะสมทุ่มเทนะคะ ประสบการณ์ความรู้ บางคนสามารถที่จะมีอาชีพใหม่ได้ในจังหวะนี้ทำควบคู่กับงานที่ทำอยู่ด้วยก็ได้ค่ะ ดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวที่มาจากสองภพเรือน ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะเป็นเรื่องของการสร้างรากฐานความมั่นคง ตอนนี้นะคะเข้ามากระตุ้นเกี่ยวกับความมั่นคงในเรื่องของการทำงาน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ใช่ว่าคุณจะเปลี่ยนงานย้ายงานไม่ได้ แค่ว่าดาวเขาจะส่งผลนะคะทำให้คุณเจออาชีพที่ใช่ที่เหมาะกับตัวเอง ถ้าตอนนี้นะคะคุณยังไม่ได้ทำอาชีพที่เหมาะกับคุณจริงๆ เขาก็อาจจะสร้างเหตุนะคะให้คุณไปต่อได้ยากค่ะทำให้คุณต้องปรับเปลี่ยนไปโดยปริยาย แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นดาวฝ่ายดีนะคะ ประธานดาวฝ่ายสุภเคราะห์เขาจะนำพาคุณไปในทิศทางไหน ย่อมเป็นสิ่งที่คุณจะคิดถูกเลือกถูกค่ะ หรือว่าถ้าคุณจะศึกษาเรียนต่อก็เช่นกัน คุณจะเลือกถูกคิดถูกเจอสิ่งที่เหมาะกับตัวเอง บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดคิดมาก่อนก็ได้นะคะว่าจะได้ทำ และก็อย่างที่บอกนะคะว่าดาวจะอยู่ในตำแหน่งนี้เพียงชั่วคราวค่ะ หลังจากที่ย้ายนะคะวันที่ 13 พฤษภาคม จะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้หรือว่ามีอาชีพพิเศษอาชีพเสริมเป็นการชั่วคราว แค่ 4 เดือนกว่าๆนะคะ ตรงนี้จึงมองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่คุณเก็บเกี่ยวหรือว่าลองผิดลองถูกได้ชั่วคราวค่ะ ยังคงไม่น่าจะเป็นโปรเจกต์หรือว่าโครงการใหญ่ๆที่จะได้ทำ เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ ซึ่งทั้งดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์อย่างที่บอกค่ะ เมื่ออยู่เป็นการชั่วคราวนะคะ ในคลิปนี้เราจึงตีความเป็นภาพรวมให้ฟังก่อน และถ้าพูดถึงนะคะ ความเป็นเกษตรของพระราหูในรอบ 18 ปีนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะ นี่ก็คือนะคะที่สุดของอานิสงส์ที่ดีสำหรับพระราหู ความเป็นภพอรินี่สามารถมองได้หลายรูปแบบนะคะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าอริ ฉะนั้นการได้มาย่อมที่จะต้องมีเรื่องของการต่อสู้ การฝ่าฟันอุปสรรคก่อน แล้วจึงจะมีอานิสงส์ที่ดีตามมา พระราหูเป็นดาวธาตุลมนะคะ และภพอรินี้ก็เป็นตำแหน่งของธาตุลมเช่นกัน ถ้าเปรียบเป็นคนนะคะ ก็เหมือนว่าได้กลับมาอยู่ในจุดที่ส่งเสริมกับตัวเองค่ะ อยู่ถูกที่ถูกทางนั่นแหละค่ะว่าง่ายๆ พระราหูจะเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการแก้ปัญหา ถ้าพื้นดวงกำเนิดของใครนะคะ คุณมีพระราหูเป็นเกษตร ก็เหมาะนะคะ ที่จะทำงานที่ต้องแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นค่ะ ถือว่าเป็นผู้ที่มีทักษะในการแก้ปัญหาที่ดี แต่ว่าถ้าเป็นความหมายของดาวจรนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เราจะนึกถึงเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยไม่สบาย พอเป็นเกษตรแล้วคุณจะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เลย อันนั้นก็คงไม่ใช่นะคะ จะช่วยในเรื่องของการได้ยาดีเจอหมอเก่งค่ะ หรือว่า2นะคะ เรื่องของการต่อสู้การแข่งขัน ถ้าใครอยู่ในสายงานที่ต้องต่อสู้ต้องประมูลงานนะคะ การมีคู่แข่งคู่กรณี พอดาวเป็นเกษตรแล้วคุณจะชนะทุกรอบการแข่งขันก็คงไม่ใช่เช่นกันค่ะ ตรงกันข้ามนะคะ คุณยิ่งต้องรู้เท่าทันคู่ต่อสู้ของคุณ ในด้านที่ดีนะคะ คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการทำงาน แต่ว่าในด้านที่คุณไม่ควรประมาท ก็ถือว่าคู่แข่งของคุณเขาก็ย่อมที่จะไม่ธรรมดาเช่นกัน 3 นะคะ เรื่องของคดีความศีลธรรม ข้อกฎหมาย ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกต้องนะคะ คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะไม่ได้รับความยุติธรรม ขอแค่นะคะ ทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง คุณมีโอกาสที่จะได้ตามสิทธิ์ที่คุณควรจะได้ และ 4 นะคะ เกณฑ์ของการที่จะได้ทำเรื่องยากบางอย่างค่ะ เป็นสิ่งที่เกินกว่ามาตรฐานปกติที่คุณเคยทำ ถ้าเป็นเรื่องของงานนะคะ โดยเฉพาะใครได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ก็ถือว่าเป็นช่วงของการพิสูจน์ผลงานความสามารถ มีเรื่องของการปรับตัวเรียนรู้ผู้คนแล้วก็แก้ปัญหาไปในเวลาเดียวกัน หรือนะคะถ้าเป็นเรื่องของทักษะความรู้ บางคนสอบติดนะคะ หรือว่าได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องเรียนหนักค่ะ และที่สำคัญนะคะ 1 ปีครึ่งหลังจากที่ดาวย้าย บางคนสามารถค้นพบความถนัดความสามารถในด้านอื่นๆเพิ่มเติมได้ ความเป็นภพอรินะคะ จะทำให้คุณมีความอดทนกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าค่ะ วิธีการรับมือในเรื่องต่างๆนะคะ คุณจะมีวิธีการรับมือได้ไม่ยาก ยังไงนะคะ ย่อมต้องมีบททดสอบรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเข้ามาค่ะ แค่ว่านะคะจะเข้ามาในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง หรือบางคนนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสายงานที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น โดยที่คุณอาจจะไม่นึกไม่คิดมาก่อน หน่วยงานหรือว่าองค์กรนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีอยู่หลายรูปแบบค่ะ ถ้าทักษะความรู้ที่คุณมีนะคะ สามารถเป็นประโยชน์ช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นได้ คุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการตกงานค่ะ ถ้าจะให้เราแนะนำนะคะ ไปหาทักษะความรู้ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือการแก้ปัญหาให้กับผู้คนจะดี สายงานเหล่านี้จะมีความโดดเด่น และถ้าคุณสังเกตดีๆนะคะ คุณมีดาวเข้าไปกระตุ้นทั้งภพสุภะนะคะ ที่เกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้า แล้วก็ภพอริที่เกี่ยวกับอุปสรรคความท้าทาย มีดาวเข้าไปกระตุ้นทั้ง2จุดนี้มาพักใหญ่แล้ว เกณฑ์ชีวิตของพวกคุณนะคะ ยังอยู่ในช่วงของการฝ่าฟันอุปสรรค การลองผิดลองถูกนะคะ เพื่อที่จะเจอสิ่งที่เหมาะสิ่งที่ใช่กับตัวเอง ทั้งนี้นะคะก็เพื่อจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองบางอย่างในอนาคต เราให้น้ำหนักไปในเรื่องของทักษะความรู้แล้วกันค่ะ ปี 2566 กับปี 67 นะคะ ในภพอรินี้เป็นอิทธิพลของดาวเสาร์ ส่วนปี 68 แล้วก็ปี 69 จะเป็นอิทธิพลของพระราหู ย่อมให้ผลที่แตกต่างกันได้ในบางเรื่อง ที่ผ่านมานะคะ คุณน่าจะได้เห็นอานุภาพของดาวเสาร์พอสมควรแล้ว ก็จะมีทั้งด้านที่ดีและเสียนั่นแหละค่ะ นอกเหนือนะคะ จากเรื่องของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในรูปแบบต่างๆแล้ว ก็ต้องรับมือกับเรื่องของบริวารคนที่อยู่ในความดูแล เรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยไม่สบายของทั้งลูกหลานหรือว่าสัตว์เลี้ยง ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็จะมาถึงอานุภาพของพระราหูค่ะ ก็จะมีความคล้ายกันอยู่ตรงที่นะคะ เป็นดาวบาปเคราะห์เหมือนกันนี่แหละค่ะ การที่จะได้อะไรจากดาวบาปเคราะห์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าให้ผลดีกว่าตรงความที่เป็นเกษตร ก็คือความหมายต่างๆที่เราว่าไป ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ ดาวที่จะมีผลกับการขับเคลื่อนชีวิตมีถึง10ดวง ยังคงมีปัจจัยภายนอกอีกหลายอย่างค่ะ ที่จะเป็นตัวแปรสำคัญได้อีก ซึ่งในช่วงแรกนี้นะคะ หลังจากที่ดาวย้าย อาจจะยังไม่ได้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงอะไรชัดเจนมากนักก็ได้ค่ะ ทำทุกอย่างไปตามจังหวะแล้วก็โอกาสที่เข้ามาไปก่อน การมาในช่วงแรกนี้นะคะอาจจะช่วยแค่ผ่อนจากหนักให้เป็นเบาหรือว่าแค่เห็นสัญญาณทิศทางการเปลี่ยนแปลงบางอย่างและก่อนที่จะไปฟังช่วงต่อไปนะคะถ้าคุณชอบฟังเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็แนวทางการตีความของ S.Sister และประสงค์ที่จะเป็นผู้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนช่องตอนนี้เรามีระบบสมัครสมาชิกได้แล้วนะคะเพียงเดือนละ50 บาทค่ะจากที่หน้าช่องนะคะกดเข้าไปที่ปุ่มสมัครหรือว่าจอยดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ขอบคุณค่ะมาถึงช่วงที่3กันบ้างนะคะคุณจะเห็นแล้วนะคะว่าดาวพฤหัสเดินเร็วค่ะเข้าไปอยู่ในภพลาภะแล้วซึ่งโดยปกตินะคะดาวพฤหัสจะขยับแค่1ครั้งต่อปีแต่ว่าปี 2568 นี้ไม่ใช่ค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยด้วยซึ่งตำแหน่งนี้นะคะดาวพฤหัสมีความแข็งแกร่งมากแล้วก็อยู่ถูกธาตุส่งผลดีต่อลัคนาค่ะอย่างน้อยก็ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาซึ่งถ้าคุณทำช่วงที่1และ2มาดีนะคะมาถึงจังหวะนี้คุณย่อมที่จะได้เห็นอานิสงส์ที่ดีบางอย่างโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านหลักทรัพย์ความมั่นคงความเป็นอยู่ ดาวพฤหัสในโซนสีเหลืองนะคะอย่างน้อยคุณก็มีเกราะป้องกัน เวลาที่ภพลาภะถูกกระตุ้นนะคะเราอยากให้คุณนึกถึงกระปุกออมสินค่ะคุณสะสมแต้มบุญมาเท่าไหร่คุณย่อมเบิกมาใช้ได้เท่านั้นแต่ละคนนะคะคุณมีหน้าที่บริหารแต้มบุญของตัวเองนะคะให้ดีและโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสก็คือคนใกล้ตัวค่ะคนในครอบครัวหลักทรัพย์ที่คุณมีเรื่องของความรู้ความสามารถการใช้สติปัญญาบริหารจัดการสิ่งเหล่านี้ให้ดีหรือนะคะถ้ามีปัญหาก็ต้องรู้เท่าทันปรับเปลี่ยนวิธีการรับมือพลังงานในทางลบนะคะสามารถที่จะทำให้เบาบางลงได้ด้วยวิธีการรับมือของพวกคุณแต่ละคน และหลังจากนี้ฟังให้ดีนะคะเป็นข้อมูลที่สำคัญวันที่ 23 ธันวาคมปี 68 นะคะช่วงใกล้ปีใหม่เลยค่ะดาวพฤหัสจะเดินถอยหลังนะคะกลับเข้าภพกัมมะอีกครั้งแล้วก็จะอยู่ยาวนะคะรอขยับอีกทีก็คือปี 2569 เลย คุณจะเห็นภาพแล้วนะคะว่ามีความไม่แน่นอนอยู่ในปี 68 อยู่ค่ะอยู่ในหลายๆช่วงและในขณะเดียวกันนะคะที่ดาวคู่มิตรอย่างดาวเสาร์แล้วก็พระราหูเขาก็จะกลับมากุมร่วมกัน ดาวเสาร์ถอยหลังนะคะมากุมร่วมกับพระราหูในภพอริ ให้ผลจะไม่ต่างกับในช่วงที่ผ่านมาค่ะปัญหาบางอย่างนะคะที่ควรจะจบไปแล้วก็อาจจะกลับมารบกวนคุณได้อีกฉะนั้นบ่งบอกนะคะว่าช่วงปลายปี 68 อะไรที่ไม่คาดคิดมันสามารถเกิดขึ้นได้และโดยเฉพาะที่มาจากปัจจัยภายนอกแต่ว่าส่งผลกระทบบางอย่างมาถึงตัวคุณ แค่ให้รู้ไว้นะคะว่าดาวสองดวงนี้เขามีส่วนที่ส่งเสริมกันอาจจะมีเหตุให้คุณสะดุดติดขัดในช่วงรอยต่อได้บ้างค่ะช่วงสิงหาคมเข้ากันยายนนะคะเพราะช่วงนั้นจะมีดาวเข้าไปกระตุ้นอยู่ในภพวินาศด้วยแต่ว่ามีพระราหูนี่แหละค่ะที่จะช่วยประคับประคองซึ่งเรื่องของทักษะจรนะคะก็เป็นตัวแปรที่สำคัญมากค่ะไม่แพ้กับคุณภาพของดาวที่เราบอกไป ผลของการตีความทั้งหมดที่เราว่ามานี้นะคะ แต่ละคนคุณย่อมได้รับผลหนักเบา ดีเสียที่ไม่เท่ากันค่ะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเรื่องของทักษะจรนี้ด้วย สำหรับลัคนาราศีกันย์นะคะ เราอยากให้คุณโฟกัสที่ดาวพฤหัสค่ะ สำหรับพระราหูนะคะจะเป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้ยาก ซึ่งการอยู่ในสามภพเรือนภายใน1ปีของดาวพฤหัสนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาแล้วจุดหนึ่งนะคะ ดีตรงที่ว่าเป็นตำแหน่งที่ดีทั้งหมดนี่แหละค่ะ ไม่แน่นะคะว่าคุณอาจจะสามารถผลักดันทำบางสิ่งบางอย่างได้เร็วกว่าปกติที่ควรจะเป็นก็ได้ และในทางตรงกันข้าม ดาวเสาร์นะคะที่จริงแล้วยังไม่ถึงเวลาที่จะขยับค่ะ แต่ก็เข้ามาเล็งลัคนานะคะทำให้คุณต้องเจอเรื่องยากบางอย่างที่เกี่ยวกับผู้คนบางสถานะ เรามองว่านี่เป็นบททดสอบที่เข้ามาอย่างเชิงคุณนะคะ จะมีบางสถานะที่เข้ามาลองจิตลองใจระวังให้ดีค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ดาวก็จะถอยหลังกลับ ตรงนี้ถือว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญ ซึ่งเป็นแบบนี้กับทุกลัคนาราศีนะคะ แค่ว่าแตกต่างเรื่องราวกันไป ส่วนในด้านที่ดีอื่นๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นแทรกเข้ามาได้ย่อมมีค่ะ คอยติดตามดูคลิปรายเดือนนะคะ เราต้องพิจารณาจากดาวดวงอื่นๆในแต่ละช่วงด้วย ความเป็นเกษตรในรอบ 18 ปีของพระราหูนี่แหละค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นภพเรือนที่อาจจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆ บางอย่างบางเรื่องคุณก็จะต้องรู้เหลี่ยมมุมนะคะ รู้เท่าทันเพื่อที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดี ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเราไม่เคยบอกให้คุณรอปาฏิหาริย์ ตัวพวกคุณเองนี่แหละค่ะคือปาฏิหาริย์ สร้างมันขึ้นมาให้ได้ด้วยตัวเอง ส่วนถ้าจะมีปาฏิหาริย์ใดเข้ามานะคะ อันนั้นมาจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนที่มีติดตัวกันมา ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาแต่ละคนจะไม่เท่ากัน เราขอให้พวกคุณมีความพร้อมสำหรับวัฏจักรในการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้ไว้ก่อนค่ะ และก็หวังว่าทั้งหมดของการตีความที่ว่ามานี้นะคะ คุณจะเห็นภาพความแตกต่างในแต่ละช่วงได้อย่างชัดเจน ทั้งนี้เพื่อใช้ในการช่วยวางแผนตั้งรับค่ะ ซึ่งบางอย่างบางเรื่องต่อให้เราจะรู้ล่วงหน้า แต่ก็อาจจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้สักทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าคุณมีวิธีการรับมือที่ดี ตรงนี้สามารถช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ไม่มากก็น้อย และสุดท้ายนี้นะคะ เรากำลังเข้าสู่ช่วงนับถอยหลังแล้วค่ะ ที่จะเปลี่ยนถ่ายปีพศกันอีกแล้ว เวลาผ่านไปเร็วมากนะคะ และเส้นทางข้างหน้าก็ยังอีกยาวไกล เราอาจจะต้อง move on จากบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในปีนี้ เพื่อที่จะเติบโตขึ้นในปีหน้า และสิ่งหนึ่งนะคะที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเติบโตขึ้นได้จริงนั่นก็คือ การมองโลกให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงให้ได้มากขึ้นค่ะ และสิ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยพยากรณ์ชีวิตเราทุกคนได้ด้วย โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว พูดง่ายๆนะคะก็คือเรามองไม่เห็นข้อเสียของการมองโลกให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเลย ต่อให้คุณจะชอบฟังโหราศาสตร์ หรือว่าเราสนใจเรียนอย่างจริงจังก็ตาม เพราะว่าทั้งเราแล้วก็คุณนะคะก็จะแยกแยะได้เองนั่นแหละค่ะว่าสิ่งไหนมันคือประโยชน์ สิ่งไหนมันคือความงมงาย คุณรู้หรือไม่คะว่าคนที่จะพยากรณ์ชีวิตคนคนหนึ่งได้แม่นยำที่สุด ก็คือเราทุกคนที่เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองกันนี่แหละค่ะ ใครจะมารู้จักตัวเราได้ดีเท่ากับที่เรารู้จักตัวเองย่อมไม่มีค่ะ ความรู้อื่นๆบนโลกใบนี้นะคะ เป็นเพียงแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้น ครูบาอาจารย์ที่เรายึดมั่นในหลักคำสอนนะคะ แล้วก็พยายามศึกษา เอามาใช้ เอามาปฏิบัติให้ได้จริงในการดำเนินชีวิต คือหลักคำสอนของพระศาสดาทั้งสิ้นค่ะ พระพุทธเจ้าในศาสนาพุทธของเรานั่นเอง เมื่อใดที่คุณศรัทธาในหลักคำสอน เมื่อใดที่คุณศรัทธาในตัวเองนะคะ แล้ววิริยะความอุตสาหะความเพียรก็จะตามมา ถึงตอนนั้นนะคะ คุณจะพยากรณ์ตัวเองได้อย่างแม่นยำที่สุด เริ่มจากการมีศรัทธานะคะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ